ฉลองการเปิดตัว HoYoLAB แอป ลุ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ Primogem เข้ามาที่ HoYoLAB นะ แล้วมีโพสต์กิจกรรม เขาบอกว่าแค่ให้เราคอมเมนต์โดยมีคำว่าฉลองการเปิดตัว HoYoLAB แอปอย่างเป็นทางการอยู่ในคอมเมนต์อ่า ถ้ามีคนเล่นหมื่นคนจะมีผู้โชคดี ห้าร้อย ถ้ามีคนเล่นทั้งหมด ห้าหมื่น คน ก็จะมีผู้โชคดี สองพันห้าร้อย คนนะคนเล่นแสนก็ ห้าพัน นี่มาดูคนอื่นๆเขาก็อ๋อเขาก็เอาประโยคนั้นอะแล้วก็ใส่อีโมจินิดหน่อยแต่งใส่รูปอะไรก็โอเค แล้วเราก็ส่งคอมเมนต์ของเราไป จากนั้นไปที่โปรไฟล์ของเราแล้วข้อมูลส่วนบุคคล กดตรงข้อมูลการแลกรับ มันก็จะมีให้เรากดแก้ไขแล้วสามารถใส่ ยู ไอ ดี ในเกมของเราเข้าไป ส่วนใครที่ใช้ในมือถือ ก็มาที่ตั้งค่าโปรไฟล์ของเราแล้วเลือกอันบนสุดเนี่ยจัดการข้อมูลการรับรางวัล มันจะมาที่ข้อมูลการแลกรับพอดีเลย แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ลงไป เพื่อที่ว่าถ้าเราเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล ร้อยยี่สิบ Primogem ก็จะถูกส่งเข้ามาในจดหมายของเรา ร่วมกิจกรรมได้ถึงวันที่ สิบ นี้นะ เพราะวันที่ สิบเอ็ด สิงหาจะประกาศผลแล้ว